เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan <laughs> ห่างหายกันไปไม่นานนะ ไม่นาน มีคนบอกว่าผมหายไป 8 เดือนนะ วันนี้ผมไม่เชื่อนะ หายไปแค่ 8 วันเองนะครับผม มัน กล่าวหาผมไม่ได้ ผมไม่ทิ้งคนดูนานขนาดนั้นนะครับ นี้กลับมาแบบว่า งงๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันถึงไหนแล้วนะครับ Oh my god แล้วก็มีไอ้หนุ่มผมม่วงนะครับ โบลอสซัง ร่าง2 เป็นระบบที่ค่อนข้างงงนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าใจให้ได้มากที่สุดแล้วก็อธิบายนะครับ คือเหมือนกับว่า เดี๋ยวไปดูที่หน้า จึ๊บ เป็นตัวระดับใหม่นะ เป็น อ้าว เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอ มาแค่เมื่อวานเหรอ เฮ้ย ตลกแล้ว อะไร โอ้โห เรียบร้อยครับ จะกลับมากดโบลอสให้เพื่อนๆดูนะ โบลอสหนีเราไปแล้ว <laughs> โบลอสบอกมึงช้าไม่รอแล้วครับ เอ้ย ตลกแล้ว ถามจริง โอ้ my god ผมลืมดูวันอะ ขอโทษด้วยนะครับทุกคน อุตส่าห์เก็บตั๋วครบ ไม่ได้กดเฉย เดี๋ยวให้ดูเลยตั๋วมี180เนี่ย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> รอไปอีก1เดือน <laughs> รอไปอีก1เดือนนะครับ กว่าจะได้กดตัวดำใหม่นะ โอ้ my god มันช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกินนะ กว่าเราจะได้กลับมานะครับ แล้วมันก็แย่งชิงโบลอสไปจากเรา ทำไมมันถึงทำแบบนี้ <laughs> เอ้ย ปวดใจ โอ้โห พูดไม่ออกเลย ถามจริง เมื่อวานวันสุดท้าย โอ้ my god ลืมดู มันเป็นตัวระดับ SSR นะ plus นะครับ เมื่อวานโบลอสมานะ แต่ผมไม่ได้ดูวัน ไม่รู้ว่าเขาจะหมด ไม่รู้ว่าจะหมดวันนี้นะ เอ้ย ไม่รู้จะหมดเมื่อวานนะ พลาดเลยอะ อุตส่าห์เก็บตัวดำมานะครับ กว่าจะครบ เหมือนว่า จะไม่มีชะตาไม่มีเพื่อนพ้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ แบนเนอร์เมื่อวานที่ผมเห็นนะก็คือต้องกดโบลอสได้ จะเป็นโบลอส rate up นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเหมือนเหรียญอัพล่าง2 ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็นะ ไม่ต้องกลัวครับ SSR Plus นี่ต้องดอง 180 บวกตั๋วอย่างเดียวนะ ถึงจะกดได้นะครับ นี่ก็เนี่ยเป็นดวงล่างแรกนะครับ แล้วเพื่อแบนเนอร์ตัวดำเข้ามา เขาก็จะให้เป็นเหมือนเหรียญอัปเกรดนะ เป็นเหรียญอัปเกรดเป็นร่าง2นะครับ น่าจะนะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวกันก่อน กลายเป็นคลิปอธิบายตัว SSR นี่ไง ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนจะเป็นรูปภาพเพิ่มพลังนะครับ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มเลือด เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังพิเศษนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ มันจะมาเป็นเหรียญคู่ มีเหรียญนี้กับเหรียญนี้นะ จากแบนเนอร์ยังไม่เปิดนะครับ เหมือนว่าหลังๆจะมาจากกิจกรรมได้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้จะมีจากตู้ตัวดำนะครับ ตู้ตัวดำก็จะเป็น rate up ด้วงสำหรับคนที่ไม่มีอาชูล่าสมมติอะยังไม่มีด้วง แต่ใครก็มีหมดแล้วแหละ ยังไม่มีด้วงปุ๊บ เราก็จะไปกดตู้ตัวดำเพื่อเอาเหรียญนี้มาอัพเป็นอาชูล่าร่าง2นะครับ skill ก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ ที่เขาทำแบบนี้ผมว่าน่าจะกันไม่ให้มีอาชูล่า2ตัวนะ เพราะว่าถ้าสะท้อน2ตัวมันก็เกรียนเกิน ก็อัพเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นร่าง2เราก็จะเลือกใช้ว่าจะใช้เป็นร่าง1หรือร่าง2แต่ยังไงร่าง2ก็น่าจะดีกว่า นี่เหมือนจะสะท้อน เหมือนกันหรือเปล่า สะท้อน25ถูกต้องไหม น่าจะใช่นะครับ สะท้อนจาก20เป็น25เสียดายนะครับ อดกดโบลอส แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าผมจะเกลือ เพราะว่า 180 ใบอะมานั่งดูว่าถ้าเรากด ไม่ได้ โบลอสภายใน 180 ใบก็เท่ากับว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่าต่อให้เราได้ลูกแก้วมา แต่เราไม่มีโบลอสอะมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ อ๋อ นี่ เหมือนจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับ ว่าต้องปลดล็อกภาพทั้ง4ภาพนะ ถึงจะอัพ ถึงจะใช้ลูกแก้วเพื่ออัพร่างได้ แต่เหมือนว่าภาพเนี่ย มันก็โอกาสออกยากเหมือนกัน ก็โอ้โห ยิ่งเกลือเข้าไปใหญ่นะครับ ว่าจะมี SSR โอเคครับ ตอนนี้เราพลาดไปแล้ว น่าจะกลับมาเป็นตัวซ้ำอีกประมาณวันที่10ประมาณนั้นนะครับ อีกนานเลย เอาไว้เดี๋ยวผมจะเล่นเกม PC ให้ดูแล้วกัน <laughs> ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ดู วันเวลาให้ดีก่อนนะ โอ้ my god เหลือแต่อะไรเนี่ยฮะ มันคืออะไรอะครับ อ๋อ มันคือต้มหู โอ้ my god พวกคนใจบาป <laughs> มันคือต้มหูโบลอส อ๋อ แต่คือมันมาผมเห็นแล้วแหละ มันมาตั้งแต่เมื่อวาน ผมก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมอาวุธมันมาพร้อมตัว มันน่าจะแบบไม่ให้เสียเวลานะครับ โกยทีเดียว สรุปว่าโบลอสมันใกล้หมดนะ พลาดมาก ผมบอกเลย Oh my god ก็ ตัววน SSR เหรอ จะเป็นตัวไหนนะ จักรพรรดิเด็กตัวแรกป่ะครับ หรือว่าไอ้นี่ตัวแรก มันจะเป็นบน SSR นะ เพราะว่าโบลอสน่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หรือถ้าโบลอสเป็นตัว อ่ะ ถ้าเดาว่าโบลอสเป็นตัวที่3ถูกไหม อาชูล่าตัวที่4 คิง แบทแมนตัวที่5 คิงตัวที่6 วนเดือนนี้วันที่10 ก็น่าจะเป็นอาชูล่านะครับ อาชูล่าผมอยากได้อยู่แล้วนะ เพราะว่า เอามาแทนที่ซอมบี้แมนนะครับ ก็ work แหละ ถ้าเป็นอาชูล่าก็ดีนะ จะได้กดมาใช้ด้วย แล้วก็ได้กดมารีวิวให้ดูด้วยนะครับว่า SSR บวกอ่ะ มันจะขี้โกงแค่ไหนนะ อยู่ใน น้ำมือของคนไทยมันจะขี้โกงแค่ไหน นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ <laughs> ต้องจากลากันไปเท่านี้ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ดูนะ กดอาวุธไปก็เท่านั้นนะครับ เสียดายมากเลยอะ เมื่อวานมันยังอยู่หน้านี้อยู่เลยนะ มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ แบนเนอร์สีม่วงๆ เสียดายจัดๆ กดนี้ไปแล้วกันนะ 10 รอบครับ โอ้ เขาเปลี่ยนปะ เขาเปลี่ยนแอนิเมชันปะ อ๋อ เขาเปลี่ยนเป็นเหมือนญี่ปุ่นนะ ใช่ปะ อันนี้ผม ไม่ได้เล่นนานนะ จำไม่ได้ฮะ น่าจะเปลี่ยนแอนิเมชันเป็นเหมือนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็รู้ทันทีว่าเราเกลือ <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรให้มากมายนะครับ <laughs> ก็จะรู้ทันทีนะครับว่าเราเกลือนะ โอเค อุกกะเกลือตก ไม่มีอะไรให้ดูครับ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเกม PC ให้ดูนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็น Elden Ring หรือเปล่านะ นะฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ไม่เกิน ไม่ถึงเลข8แน่นอนนะครับ ไม่ถึงเลข2หลัก แต่ถ้าใครที่รอติดตามกด OnePunchMan นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ รอนานนิดนึง ผมไม่ได้อ่านวันที่ให้ดีเองนะครับนะ ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม